รถถังวูล์ฟเวอรีนปี 2026 คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่สู่อนาคตขององค์การสงครามด้วยรถหุ้มเกราะ พัฒนาขึ้นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและประสบการณ์จากสนามรบทั่วโลก วูล์ฟเวอรีนถูกออกแบบมาให้ครองความได้เปรียบในสมรภูมิยุคใหม่ ด้วยความคล่องตัวอานุภาพการยิงและความสามารถในการอยู่รอดไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือป้อมปราการเคลื่อนที่ ศูนย์บัญชาการดิจิทัลและสัญลักษณ์ของวิศวกรรมทหารแห่งอนาคต หัวใจของวูล์ฟเวอรีนคือระบบเกราะแบบโมดูลาร์ขั้นสูง สร้างจากวัสดุผสมผสานและแผ่นเกราะปฏิกิริยาที่สามารถป้องกันภัยจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิดรูปทรงพิเศษได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกราะนี้ไม่เพียงแค่รับแรงกระแทกเท่านั้น แต่ยังสามารถปรับตัวต่อภัยคุกคามได้ ด้วยระบบเซ็นเซอร์ในตัวและระบบวิเคราะห์ภัยคุกคามที่ควบคุมด้วย AI รถถังสามารถประเมินวิถีกระสุนและปรับระบบป้องกันให้เหมาะสมแบบเรียลไทม์ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Wolverine คือระบบขับเคลื่อนไฮบริดไฟฟ้า ทำให้มันเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบเชียบบนภูมิประเทศที่หลากหลาย ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลในการปฏิบัติภารกิจลับ ระบบนี้ยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดลายเซ็นความร้อน ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรด ความเร็วสูงสุดกว่า 70 กิโลเมตร ชั่วโมง และความสามารถในการวิ่งออฟโรดทำให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วตามสภาพการรบ ด้านอาวุธวูล์ฟเวอรีนมาพร้อมกับปืนใหญ่หลักขนาด 130 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนพลังเจาะเกราะแบบใหม่ กระสุนระเบิดกลางอากาศที่ตั้งโปรแกรมได้ และกระสุนต่อต้านโดรนอย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการยิงด้วย AI ช่วยให้สามารถเล็งเป้าหมายหอลายจุดได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และป้อมปืนควบคุมระยะไกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร เสริมการป้องกันรอบด้าน สิ่งที่ทำให้วูล์ฟเวอรีนแตกต่างในปี 2026 คือการเชื่อมต่อกับสนามรบดิจิทัล ด้วยระบบบริหารการรบและการสื่อสารผ่านดาวเทียม รถถังสามารถทำหน้าที่เป็นจุดศูนย์กลางในเครือข่ายของโดรน หน่วยรบภาคพื้นดิน และฐานบัญชาการการแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ทั้งในตัวรถและในระดับยุทธศาสตร์ รถถังยังสามารถปล่อยโดรนลาดตระเวนจากแท่นบนป้อมปืน เพื่อให้มุมมองทางอากาศโดยไม่ต้องพึ่งพาหน่วยอื่น ภายในรถถังได้รับการออกแบบให้รองรับความสะดวกสบายและประสิทธิภาพของลูกเรือ ด้วยระบบควบคุมตามหลักสรีระหน้าจอเสริมความจริงและระบบควบคุมอุณหภูมิช่วยลดความเหนื่อยล้าในการปฏิบัติภารกิจยาวนาน ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยลดจำนวนลูกเรือลงเหลือเพียง 3 นาย พร้อมเพิ่มความเร็วในการยิงและความปลอดภัย หลังผ่านการทดสอบและเริ่มเข้าประจำการจริงในหลายหน่วย รถถังวูล์ฟเวอรีน 2026 ไม่ใช่แค่แนวคิดแต่มันคืออาวุธพร้อมรบที่แท้จริง ท่ามกลางการปรับปรุงกองกำลังรถถังของมหาอำนาจโลก วูล์ฟเวอรีนคือตัวอย่างของมาตรฐานใหม่แห่งยุค ไม่ว่าจะในเมืองทะเลทรายหรือพื้นที่หนาวเย็น มันถูกออกแบบมาให้ปรับตัวอยู่รอดและจู่โจมอย่างแม่นยำวูล์ฟเวอรีนไม่ใช่อนาคตแต่มันคือปัจจุบันของสนามรบยุคใหม่